สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชม บนชั้นลอยบนฝ้ากันนะครับ นี่คือความมืดนะครับบนฝ้านะครับ แสงสว่างเขาส่องเข้ามาไม่ถึงนะครับ ถ้าขึ้นมาคนเดียวนะครับ อาจจะมีอาการร้อนๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเรามากัน2คนนะครับ ซึ่งเรามาตรวจเช็คบนฝ้ากันนะครับ อันนี้คือ คนรูปหล่อนะครับ ไปครับ เราไปจุดที่เราจะไปทำงานกันครับ ก็คือบรรยากาศบน ฝ้าชั้นลอยนะครับ จะมีท่ออะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงทางเดินนะครับก็จะได้ก้มหน่อยๆนะครับ จะมีเสียงอะไรนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงทางแยกแล้วนะครับ เราจะไปทางขวานะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ เรามาถึงจุดที่เราจะมาทำงานกันแล้วนะครับ เราจะมาเช็คระดับว่าซุดกันนะครับ
B1 2 1 4อ่ะ
ฮะ
B1 กับ4เหรอ
อันนี้แหละ เราจะมาวัดระดับความซุดของฝ้าชั้นลอยกันนะครับ เจ้าก็ไปข้างในสิ
มันลืมอ่ะโอ้ย
นี่นะครับ เป็นระดับที่เรา ได้เช็คไว้ก่อนหน้านี้นะครับคือ30 เซนนะครับ
ก็บสุดก็บสุดก็บสุด
ฮะ
ไม่ได้สุดไหม
มันซุดลงนิดนึง เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปก่อน เจ้าจับให้มาตรงๆดู ว่า จุดที่1นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายรูปรวมก่อน โอเค จุดที่สองอยู่ไหนเอ่ย ฝั่งนู้นปะ ข้างหลัง
ไหนอยู่
เดี๋ยว
เนี่ย
อ๋อมีจุดเดียว มีจุดเดียวที่สุด เจ้าจะเดินกลับหรือจะเดินไปฝั่งนี้
แถมจุดอยู่ไหน
ฮะ
มีจุดไว้ตรงไหน
จุดที่เราจะมาตรวจเช็คนะครับก็มี จุดเมื่อกี้นะครับ1จุดนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่เราเข้ามานะครับ ทางเดินนะครับก็จะก้มๆแบบมานี้นะครับ จะเดินลำบากนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ทางขึ้นที่เราเข้ามานะครับ ไป ตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับ <laughs> โดน sniper ไปแล้วหนึ่งดอก ไปเราตามไปครับ เรามาถึงทางออกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางลงนะครับ33ขั้นนะครับ ก็จะชันนิดนึงนะครับ ต้องจับราวบันไดด้วยนะครับ นี่ครับผมเรามาถึงด้านล่างแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ